กรรมการองค์กรอิสระต่างๆ ตอนนี้ที่กำลังจะคัดเลือกกันเข้าไปแล้วเขาบอกว่าสวสีน้ำเงินเป็นข้อกล่าวหานะ มันจะมีการล็อกกันอะไรแบบนี้ตั้งแต่ในชั้นของกรรมการสรรหาเลยหรือไม่
มีการควบคุมการสรรหาเรียบร้อยแล้ว มีการล็อกโผครับ ล็อกตั้งแต่ในมุ้งเลยนะ ไปวางไว้
หมายถึงมีคนไปสั่งองค์กรอิสระจนกระทั่งขั้นตอนแรกว่าจะเอาใครมาเป็นผู้แทนกรรมการสรรหากันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โดยฝัง ให้ส่ง ถูกต้อง
ตอนนี้เราคงพอจะทราบกันแล้วนะว่าการเลือกกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือเยอะมากนะไล่ตั้งแต่ปปชคตงคตงก็คือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเลือกกสมกสมคือกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้วก็กำลังจะมีการเลือกคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินอีกค่ะมีเลือกกกตโอ้โหอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยนะคะกับท่านอดีตสวสมชายแสวงการนะคะมาดูข้อมูลกันหน่อยว่าตกลงแล้วนะคะการคัดเลือกองค์กรอิสระตอนนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรล็อกโผกันแล้วจริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมจิตครับ
ค่ะล็อกกันยังไงคะ
เออเป็นที่ห่วงมากๆว่าเรามี
อืม
การแบ่งอำนาจระหว่างบริหารนิติบัญญัติตุลาการ แล้วเราบางทีเราก็เรียกว่าอำนาจที่สี่ก็คือองค์กรอิสระ
ค่ะ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะมีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ใน กลุ่มองค์กรอิสระด้วยแต่ขณะนี้เราเรียกว่าเป็นศาลแต่ว่าวิธีการ สรรหาอะไรต่างๆก็ยังเหมือนองค์กรอิสระทั่วไป เพราะก็จะมีถือว่าศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการ ตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วก็ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
อืม
ที่สำคัญคือทั้งองค์กรเหล่านี้เนี่ย ถ้าเมื่อกี้เราเรียงตั้งแต่บริหารนิติบัญญัติตุลาการเนี่ย เราจะเห็นว่า ถ้าเรา เอาให้ชัดนะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านมีอำนาจในการวินิจฉัย การขัด หรือแย้ง ของพระราชบัญญัติของการกระทำใดๆหรือการขัดต่อรัฐธรรมนูญ ที่เราเห็นอยู่แม้กระทั่ง รวมไปถึงการ วินิจฉัยตัดสิทธิทางการเมืองหรือยุบพรรคการเมืองด้วย
ค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหน้าที่ทำให้การเลือกตั้ง โปร่งใสสุจริตเที่ยงธรรมการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เป็นไปด้วยความโปร่งใสสุจริตเที่ยงธรรมเช่นกัน
อืม
คำถามว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งปัจจุบันทำหน้าที่เช่นนั้นหรือไม่
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณสมจิตต์ ผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รับทราบและเห็น อยู่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะการฮั้วสวซึ่งผมยืนยันข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ว่ามีการฮั้วทุจริต
อืม
อย่างไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ การมีสมาชิกวุฒิสภามาก่อน
ค่ะ
การเลือกตั้งสส มีการทุจริต และอยู่ในบัญชี ที่มีการตรวจสอบจาก ฝ่ายสืบสวน เจ็ดสิบสาม ราย
อืม
เจ็ดสิบสาม เขตเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่า ในการเลือกตั้งที่ผ่านมามีการชี้มูลไปแค่สี่ราย
ค่ะ
ที่เหลือปล่อยผีหมด
อืม
การเลือกตั้งท้องถิ่น มีการทุจริต ที่เรียกว่ามีสทสจ นายกอบตนายกอบจแปดแปดแปด เข้ามากันด้วยการซื้อเสียงมากมาย นั่นคือคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่ง
ค่ะ
กำลังจะทำหน้าที่ หลังการยุบสภาไม่ว่าจะ
อืม
สิบสอง ธันวาคม หรือ สามสิบเอ็ด มกราคม ให้เราได้เชื่อว่าเราจะได้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
และเราจะได้คณะรัฐมนตรี ที่มาจากการซื่อสัตย์สุจริตไม่ซื้อเสียง
อ่า ค่ะตอน
เราเราเชื่อได้ไหม
อืมตอนนี้เนี่ยไอ้กกตรู้สึกจะคัดเลือกกันไปแล้วถูกไหมคะแต่ที่กำลังจะคัดเลือกตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเอ่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกับผู้ตรวจการแผ่นดินไหมคะ
ผมเรียนว่า ทุกองค์กรเลือกกันใหม่เกือบหมด
อ่าแต่หมายถึงตอนนี้ตอนนี้ที่กำลังจะเลือกอ่า
ทั้ง ตอน เลือกมาแล้วเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งหนึ่งคน
ค่ะ อ่า
แล้วคณะกรรมการปปช ไปแล้วสองคนกำลังจะเข้ามาอีกสองคนคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินห้าคนกำลังจะเลือกเพิ่มอีกสองคน
ค่ะ อืม อืม
เอ่อกกต เอ่ออีกสามสี่คนจำไม่ได้ผู้ตรวจการแผ่นดินคือเลือกทุกคณะเลย
อืมอืม
ภายในกลางปีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยน องค์กรอิสระ เกือบทุกองค์กรยกเว้นกรรมการสิทธิมนุษยชนซึ่ง การเมืองเขาอาจจะไม่สนใจถ้าคณะกรรมการองค์กรอิสระทั้งหลายไม่เป็นกลางถูก กระบวนการ หัว สั่งการได้
อืม
ประเทศ ก็จะบิดเบี้ยว ที่เราไปสงสัยเรื่องฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติบิดเบี้ยว ฝ่ายตุลาการต้องปฏิรูปเนี่ย เราต้องดูองค์กรสำคัญมากคือคณะกรรมการองค์กรอิสระ และศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผมจะยังไม่กล่าวหานะว่าแต่ละ องค์กรนั้นบิดเบี้ยวไปอย่างไรแต่ผมกำลังบอกว่า
อืม
ขณะนี้มีการควบคุม การสรรหาเรียบร้อยแล้ว
อืมควบคุมยังไงคะ
วิธีการก็คือ เกิดจากช่องว่างซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ทราบแล้ว
อืม
ผมได้ไปหารือเป็นการส่วนตัวแล้วว่านี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญ เฉพาะบางส่วนนะไม่ได้หมายถึงรัฐธรรมนูญทั้งหมดไม่ดีนะรัฐธรรมนูญเนี่ยดีแต่มีช่องว่างที่ต้องแก้ไข
ค่ะ
ตอนรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยให้ผู้แทนขององค์กรอิสระ เป็นผู้เลือกกรรมการองค์กรอิสระ
อืม
ด้วย ความกังวลว่า จะเป็นการไป ฮั้วกันเองระหว่างประธานขององค์กร จึงให้ส่งผู้แทนเข้ามาเลือก ทีนี้ผู้แทนเข้ามาเลือกเนี่ย เป็นใครก็ได้
อืม
ที่มีคุณสมบัติย้ำนะครับ ประมาณหนึ่งแต่ต่ำกว่าคณะกรรมการองค์กรอิสระอันนี้ประหลาดมาก
ค่ะ อืม
เช่น กรรมการองค์กรอิสระได้แก่ศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอื่นๆเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นศาสตราจารย์ไม่น้อยกว่าห้าปีเนี่ย ปรากฏว่า คนที่มาเลือกเนี่ยเป็นแค่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็ได้
อืม
เห็นไหมฮะ อ่ะอธิบดี ถ้าเคยเป็นอธิบดีฝ่ายราชการมาต้องเป็นอธิบดีไม่น้อยกว่าห้าปี หรือเป็นผู้พิพากษาก็ต้องเป็นอธิบดีไม่ต่ำกว่าอธิบดีในตำแหน่งบริหารไม่ต่ำกว่าห้าปี เป็นเอกอัครราชทูตก็เช่นกันทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคนเลือกเนี่ย เคยเป็นแค่อธิบดี หรือเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเทียบเท่าอธิบดี
อืม
จะหนึ่งปีก็ได้ครับ แล้วคนเหล่านี้ถูกส่งจากคณะกรรมการองค์กรอิสระ เข้ามา แล้วก็อยู่ได้ตลอดไปเลยนะครับ
อ่า
จะอยู่กี่ปีก็ได้ทำหน้าที่ในการเลือก แล้วก็มาเลือก คณะกรรมการปปชกกต ตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดิน ศาลรัฐธรรมนูญก็
อืม
อันนี้จะแตกต่างกับกรรมการสิทธิ์นิดหน่อยเพราะวิธีการเลือกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับทีนี้พอเลือกเสร็จเนี่ย ผมเล่าให้คุณสมจิตต์ฟังเลยครับ
อืม
มีการล็อกโผครับ
อ๋อ
ล็อกตั้งแต่ในมุ้งเลยนะ
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยล็อกตัวเป็นผู้แทนก่อน
อ่า
เอาตัวที่จะเป็นคนเลือกไปวางไว้โดยฝาก
หมายถึงมีคนไปสั่งองค์กรอิสระจนกระทั่งขั้นตอนแรกว่าจะเอาใครมาเป็นผู้แทนกรรมการสรรหากันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ให้ส่ง ถูกต้อง
อืม
แทนที่จะไปแทนที่จะไปเลือก คนมาสมัครเพื่อจะมาเป็นกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยเขาเลือกทีหลังนะ
อืม
เขาไปล็อกโผไอ้คนจะมาเป็นผู้แทนก่อน
อ๋อ
ลองตรวจชื่อผู้แทนดูสิครับ
ทำไมองค์กรอิสระต้องไปรับฟังคำสั่งขนาดนั้นกลัวอะไร
ผมไม่ทราบผมยังไม่กล่าวหานะแต่
อืม ค่ะ
ลองตรวจชื่อผู้แทน องค์กรอิสระดูสิครับ
อืม
นายกนายขนายคอเนี่ยเป็นใครบ้าง มาจากองค์กรไหนบ้าง แล้วประการที่สำคัญคือคุณสมบัติต่ำกว่า ผู้จะมาเป็น
อืม
สมมติว่าถ้าเราเรียนหนังสือใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยคนสอนก็ต้องเหนือกว่า
อืม
ถูกไหมในอดีตรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ย ผู้ที่มาเลือกเนี่ยจะประกอบด้วยประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุด
อ่า ไม่มีตัวแทน
อ่า ไม่ใช่ผู้แทนครับ
ตัวจริงต้องมา
อ่าตัวจริงต้องมาแล้วองค์กรอิสระเนี่ยเอ่อห้าหกองค์กรเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยเขาให้ องค์กรอื่นเป็นผู้แทนเนี่ยเช่นสมมติเที่ยวนี้เลือกปปชก็จะไม่ให้คนปปชแต่จะให้คนที่เวียนกันระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกกต ผู้ตรวจการแผ่นดินเลยเนี่ยหนึ่งคนเข้ามาเป็นผู้แทนมาโหวตร่วมกับ
อืม
ประธานศาลฎีกาประธานรัฐสภาผู้นำฝ่ายค้าน
อืม
เห็นไหมมันจะดุลกันแต่เที่ยวนี้เนี่ย
อืม
เราจะมีผู้แทนของปปช ผู้แทนของกรรมการสิทธิมนุษยชนผู้แทนของคตงผู้แทนกสเอ่อกรรมการการเลือกตั้งผู้แทนศาลรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วถ้านับประธานศาลฎีกาหนึ่งคน
อืม
ผู้นำฝ่ายค้านหนึ่งคนประธานรัฐสภาหนึ่งคน ไอ้เสียงข้างมากมันไปอยู่ที่ผู้แทนองค์กรอิสระแล้ว
อืม อืม
หกคนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเก้าคนเนี่ยโหวตยังไงคณะผู้แทน
ค่ะ อยากได้ใครก็จิ้มได้เลย
ก็หกเสียงเนี่ยชนะอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อืม
นะครับถ้าหกเสียงนี้ไปร่วมมือกับประธานรัฐสภาร่วมนำผู้นำฝ่ายค้านได้ก็ก็กลายเป็นเจ็ดเสียงแปดเสียง
อืม
ทีนี้ เวลากำหนดมันถูกกำหนดโดยไม่ได้เป็นกรรมการองค์กรอิสระมาแต่เป็นผู้แทน
ค่ะ
นักการเมืองพรรคการเมืองคนการเมืองผู้มีอิทธิพลจึงไปส่ง คนที่เป็นผู้แทนเข้าไปเป็นผู้แทนของกรรมการองค์กรอิสระ
อืม
จะด้วยวิธีการใดผมขออนุญาตไม่เอ่ยให้ฟังแต่ทราบแล้วว่าทำอย่างไรกันในการกำหนดตัว
อืม
จากนั้นก็ไปเอาคนที่มีคุณสมบัติเช่นอธิบดีกรมนู้นกรมนี้นะครับจะสังเกตเช่นขออนุญาตไม่ได้กล่าวหานะ
ค่ะ
เราจะมีปลัดกระทรวงสังกัดพรรคเราจะมีอธิบดีสังกัดพรรค สังเกตได้ว่าอธิบดีเหล่านั้นเนี่ยจะขึ้นตรงต่อ เอ่อ กระทรวงทบวงกรมที่พรรคการเมืองบางพรรคคุมอยู่ตลอดเวลา
อืม
หลายพรรค แล้วก็มีอายุราชการเกินห้าปี นะหรือแม้กระทั่งไปแตะหน่วยงานอื่นเช่นตำรวจอัยการศาลบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะเมื่อ control กรรมการสรรหาได้ ผู้สมัครที่จะสมัครเนี่ยก็ต้องไปพึ่งพิงการเมือง
อืม
ทำไมต้องพึ่งพิงการเมืองเพราะรู้ว่าเมื่อไม่นานนี้ ต่อให้จบ Harvard เอ็ม ไอ ที เป็นศาสตราจารย์ ทำงานในต่างประเทศมีความสามารถมากเลยนะผมตรวจดูผมยังตกใจเลย
ค่ะ
ได้สิบเจ็ดคะแนนสิบแปดคะแนนตกหมดทุกคนครับ
อืม อืม
ตกหมดทุกคนเพราะอะไรไปดูดิครับว่าใครตรวจ
อืม
สวครับ เป็นกลุ่มก้อนเลยครับ
ค่ะ
ตรวจผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบสามคะแนนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม
ส่วนคนที่ไม่เข้าข่ายไม่สังกัดหรือไม่เนี่ยนะตกเหลือสิบเจ็ดคะแนนสิบแปดคะแนนทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้น คนที่ควบคุม การเลือกกรรมการองค์กรอิสระขณะนี้คือฝ่ายการเมืองที่คุมวุฒิสภาได้
ค่ะ อืม ฝ่ายการเมืองไหนที่คุมเกมนี้อยู่คะ
ก็เห็นได้ชัดละกัน <laughs> สวสีอะไรล่ะ
<chuckles> อืม
นะเพราะมันผิดพลาดที่กกตไม่ทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องฮั้วสวไง
อืม
เล่าโดยสรุปกระบวนการเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคือกำหนดคนเป็นกรรมการสรรหา
อืม
กรรมการสรรหาทำหน้าที่ควักโผมาเท่านั้น บางท่านพูดกับผมเลยนะว่าเอ้ยผมอยากเลือกคนนู้นคนนี้นะ
อืม
โอ้จบฮาร์วาร์ดมาเก่งมากเลยประวัติด่างไม่มีด่างพร้อยเลยแต่ในใบสั่งไม่มี
อืม
จึงเลือกไม่ได้ สองคนเหล่านี้ไม่อาจจะรู้จักกันไม่รู้จักกันแต่ควักโพยมาจากกระเป๋าโดยตรวจ ประวัติพอเป็นพิธีสัมภาษณ์พอเป็นพิธีแต่เขารู้กันมาตั้งแต่ในมุ้งแล้วว่า คนที่จะได้เป็นเนี่ย สมัครมาเนี่ยชื่ออะไร
อืม
นะไอ้คนไปสมัคร ผมบอกเลยว่าอย่าไปถ่ายเอกสารเสียเวลาอย่าไปเสียเวลาสัมภาษณ์ มันไม่มีเรื่องไม่ล็อกโผไอ้นี่มันยิ่งกว่าหวยล็อกอีก
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณไปเสียเวลาเปล่าๆไม่ต้องไป
อืม
นะ ผมจะบอกได้เลยว่าแต่ละการชื่อสมัครแต่ละครั้งเนี่ยระบุชื่อคนได้เลย
อืม
ตั้งแต่ยังไม่เข้ากรรมการสรรหาว่าใครจะได้เป็น
ค่ะ อืม
อย่างผู้ตรวจการแผ่นดินที่สมัครเนี่ยชี้ตัวได้แล้วว่าใครเป็น
อืม
อ่ะพอเข้าไปส่วนกรรมการสรรหา เดี๋ยวก็ออกมาตามนั้น
อืม
จากนั้นเข้าไปคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติขออนุญาตพูดในฐานะ
ค่ะ
เคยเป็นกรรมาธิการตรวจสอบ
อืม
คุณสมบัติความประพฤติพฤติกรรมทางจริยธรรมมาตลอดระยะเวลาเป็นสิบปี
อืม
ที่ทำหน้าที่วุฒิสภาและสนช และทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการตรวจสอบมาก็หลายครั้ง ยืนยันว่าเราตรวจจริงไม่สามารถมีใบสั่งแม้มีใบสั่งมาเนี่ยเราก็ไม่รับ
อืม
แล้วเราตรวจแม้กระทั่งว่าใครแอบอ้าง
อืม
ทำนู่นทำนี่มาจากหน่วยงานไหนเนี่ยเราตรวจคัดออกหมด
อืมกำลังจะถามเลยค่ะว่าเขาอาจจะโต้แย้งว่าโอ้ยไอ้พวกล็อกอย่างเงี้ยมันก็มีทุกยุคนั่นแหละ
ในสมัย
แล้วในยุคของที่ทางคุณสมชายเป็นสวนี่มีไหมใบทรงใบสั่ง
ผมเป็นทั้งสนชและสวนะ
ค่ะ
ผมก็เรียนเลยว่าไปสังเกตได้ว่าถ้าในสมัยนั้นทำไมมีสอบมีตกเยอะแยะเลย ทำไมผ่านกรรมการสรรหามาแล้วเนี่ยสนชจึงให้ตกสวจึงให้ตก
อืม
แล้วตกเยอะนะ ตกแบบเราก็รู้เหตุผลว่าตกเพราะอะไรแต่เราพูดไม่ได้เพราะว่าในการทำงานนั้นเขาให้เป็นการทำงานโดยลับ
ค่ะ อืม
แต่ผมอธิบายคุณสมจิตได้เพราะไม่เอ่ยชื่อบุคคลเช่น
ค่ะ
บางท่านมีประวัติ
อืม
เป็นบุคคลที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
มีบัตรเครดิต เป็นหนี้สี่ห้าแสนหลายใบ นะ แต่เราก็ตรวจเจอ บางคนมีประวัติในการครอบครองที่ดินพบทห้าป่าสงวน แต่เราก็ ต้องให้ตกใช่ไหมผ่านกรรมการสรรหามาใช่ไหม
อืม
เราพบว่ามีการถือครองหุ้นสื่อหุ้นสัมปทานรัฐ เราตรวจเนี่ยนะครับยี่สิบเอ็ดหน่วยงานละเอียดจะสังเกตได้ว่าสวชุดผมหรือสนชชุดที่ท่านพลเอกอู๊ดเบื้องบนเป็นเนี่ยกรรมประธานกรรมาธิการเนี่ยเราใช้เวลาตรวจ อย่างน้อยหกสิบวัน เต็มเวลา แล้วก็ มีการประชุมแต่ละครั้งเนี่ย ในการประชุมลับที่ชี้แจงต่อสมาชิกสภาเนี่ย เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะ ละเอียดมากแล้ว
อืม
แล้วก็ ไม่ผ่านนะคือไม่ผ่านครับต่อให้มีล็อกโผอะไรมาเนี่ยใครจะอ้างโผอะไรมาเนี่ยไม่ผ่านเยอะมากนะครับแล้วผ่านก็ เขียนชัดว่า มันไม่มีการ สามารถล็อกได้จริงแต่เที่ยวนี้เนี่ยผมยืนยันนะครับ
อืม
ว่ามีการล็อกได้ จริงครับ
อืมเหตุผลที่มันล็อกได้จริงเพราะอะไรคะ
ก็มันวางกระบวนการตั้งแต่ การกำหนดตัวกรรมการสรรหา
อืม ค่ะ
กำหนดคนลงสมัคร แล้วก็คนที่จะผ่านให้ ก็ตรวจเป็นพิธีไง
อืม
พอเข้ากรรมาธิการตรวจก็ตรวจเป็นพิธีโหวตก็ยกมือร้อยจะห้าสิบสามถึงร้อยเจ็ดสิบสามเป๊ะ
อืม
คนที่ไม่ไปเซ่นไหว้ บางที่บางแห่งก็สิบเจ็ดคะแนนสิบแปดคะแนนไป
อืม
ครับ
ค่ะ สุดท้ายคิดว่ามันจะหยุดยั้งไอ้ขบวนการนี้ได้หรือเปล่าแล้วถ้ามันหยุดยั้งไม่ได้นี่มันจะกลายเป็นการกินรวบประเทศไหมคะ
ผมสรุปว่ามันเป็นการกินรวบประเทศและน่ากลัวครับ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าปปช ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงไปตรงมาขออภัยปปชทุกท่านนะครับถ้าถูกสั่งได้โดยฝ่ายการเมืองคดีทุจริตก็ไม่เป็นทุจริต
อืม
คณะกรรมการกกต หากไม่ทำหน้าที่เห็นการฮั้วสวแล้วมองไม่เห็นนี่สอบมาจะสองปีอยู่แล้ว
อืม
นะครับไปชี้มูลแต่พวกสอบตกหรือชี้มูลแบบประเภทหนีไม่ได้บางคนส่งศาลฎีกานะครับเพิ่งหลุดไปคนสองคนเองทั้งที่กระบวนการเนี่ยมันทุจริตหมดแล้ว
อืม
การเลือกตั้งสสการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะมาทำหน้าที่สมาชิกสภาที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ต้องหวังว่าเขาเป็นคณะรัฐมนตรีแล้วจะทำหน้าที่เพื่อ บ้านเมือง นั่นคือกกตคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ที่จะต้องตรวจความถูกต้องของงบประมาณแผ่นดินตรวจตรวจการใช้เงิน ถ้าฝ่ายการเมืองควบคุมได้ คณะกรรมการก็อยู่ภายใต้ฝ่ายการเมืองถูกไหม
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาผู้ตรวจการแผ่นดินตอนนี้ไม่ชื่อรัฐสภาแล้วมีหน้าที่ที่ต้องชี้ส่งเรื่องไปประสานงานหน่วยต่างๆมีหน้าที่ในการส่งศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการให้ดำเนินคดีนู้นคดีนี้เนี่ยถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ทำหน้าที่ ถามว่าประชาชนจะหวังพึ่งใครในการส่งเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
อืม
ใช่ไหมครับแล้วถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านเอ่อตอนเนี้ย
ค่ะ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะเราจะเห็น ความตรงไปตรงมาไม่ว่ามติจะออกมาอย่างไรเนี่ยก็เรายังเชื่อมั่นในหลักนิติธรรมที่จะทำได้ แต่ก็เห็นแล้วครับว่าถ้ากระบวนการขาดได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แบบสั่งได้ เราก็จะเห็นความบิดเบี้ยวครับเราเริ่มเห็นอะไรแปลกๆที่เข้าไปเป็นตุลาการใช่ไหมครับ
อืม
มันไม่ได้มีหน้าที่ หรือความรู้ความสามารถในเรื่องของกฎหมายมหาชน เรื่องของรัฐศาสตร์แต่เราเริ่มเห็น ผู้แทนที่เข้าไป มีลักษณะจบไม่ตรงสายอ่ะ
อืม
พูดง่ายๆว่าเราจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับ วินิจฉัยหลักนิติธรรมหลักกฎหมายมหาชนต้องมีความรู้กฎหมายครับต้องมีความรู้กฎการปกครองบ้านเมืองครับแต่ตอนนี้เรากำลังเอา คนที่ไม่มีความรู้ เข้าไปเป็นองค์กร
อืม
อย่างเงี้ยแล้วถามว่าท่านจะวินิจฉัยยังไงครับ คดีเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ
อืม
ท่านให้ช่างก่อสร้างวินิจฉัยได้หรือครับ แต่ถ้าเราจะต้องตรวจเงินแผ่นดินอ่ะโอเคอันนั้นเห็นด้วยเราจะต้องมีนักบัญชีเราจะต้องมีวิศวกรเราจะต้องมีช่างมีอะไรก็ว่าไป ถ้าเราจะต้องตรวจกสทชอันนั้นเห็นด้วยครับจะต้องมีวิศวะมีอะไร แต่ตอนนี้เราเริ่มก็เห็นผิดฝาผิดตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทุกองค์กร ส่งผลต่อการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรือการล่มสลายของประเทศนี้ครับ
อืม
และผมยืนยันนะครับว่า กำลังจะเกิดความล่มสลายของประเทศนี้ในการบิดเบี้ยว ไม่ใช่อำนาจ บริหารตุลาการ นิติบัญญัติเท่านั้นที่เป็นปัญหาแต่เราเห็นปัญหาของ องค์กรอิสระซึ่งเป็น ความหวังที่เพิ่งเริ่มเกิดขึ้นตอนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
อืม
ห้าสิบ หกสิบ เราจำคดีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคดีซุกหุ้นโดย
ค่ะ
อะไรนะ
บกพร่องโดยสุจริต
บอกได้ไหม
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละวันนี้กำลังจะเกิดครับ
อืม
นะครับการบิดเบี้ยวแบบนั้นคณะกรรมการปปชทำคดีหมดอายุความ ในอดีตเห็นไหมเราเห็นการไม่ทำหน้าที่ขององค์กรอิสระ
อืม
วันนี้ผมไม่ อยากบอกว่ารัฐธรรมนูญมีข้อบกพร่อง แต่เป็นปกติครับรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายใดใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการปรับปรุง
อืม
ผมอยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ปรับปรุงกระบวนการได้มาซึ่งองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญใหม่ครับ
อืม ค่ะ
มีกรรมการองค์กรอิสระบางท่านเนี่ย เสนอกับผมเลยนะครับ
อืม
เป็นการส่วนตัวว่าท่านก็รับไม่ได้แล้ว อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจะรีเซ็ต จะยกเลิก จะกระทำการอย่างไรเนี่ยให้ทำใหม่ ผมคิดว่าถ้าองค์กรอิสระ ใช้ผู้แทนแบบนี้มีสวที่กกตไม่ยอมตรวจเรื่องฮั้วเข้ามาควบคุมแล้วเลือกเนี่ยอันนี้ต้องคิดใหม่ทั้งหมดครับว่าจะดำเนินการอย่างไรนอกเหนือจากที่ต้อง สังคายนาเรื่องที่มาของสสสว ที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
คณะรัฐมนตรีเรื่องคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าต้องต้องต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ผมสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เป็นรายมาตรานะ
อืม
เป็นรายกลุ่มเพราะว่ามันจะได้เห็นว่าสภาเนี่ยที่มีหน้าที่เนี่ยอยากแก้อะไรแล้วประชาชนเนี่ยเห็นด้วยตรงกันไหมแต่ถ้าปล่อยให้ไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
อืม
ความจริงผมไม่ได้ขัดแย้งเพียงแต่ว่าถ้าไม่มีกรอบชัดเจนเนี่ย เราก็จะเห็นการ พาของรัฐธรรมนูญไปในทิศทางที่เรา มีความกังวลได้ในอนาคตครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยที่ผ่านมา
ค่ะ
คณะกรรมการองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าความกังวลขณะนี้กับข้อมูลข่าวสารและ ความจริงที่เกิดขึ้น
อืม
ชัดเจนมากครับว่ามีการเข้าไปครอบงำด้วยกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้น ต้นน้ำ ตั้งแต่มีการตั้งผู้แทน
ค่ะ
กลางน้ำ ในการที่จะ ไปตรวจสอบ และ ปลายน้ำคือ เอ่อการที่โหวตคนของ ฝ่ายการเมืองเข้าไปเป็นกรรมการองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญทุกองค์กรครับ
อืม